สวัสดีครับ ชาวแก๊ปครับ วันนี้เจอบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ผู้อาวุโสครับ จะมาสัมภาษณ์เขาว่า ขับแก๊ปมา เป็นยังไงมั่งครับ ชีวิตดีขึ้นหรือ อ่างานเด้งครับไม่ได้ปิดงาน ร้อยกว่าบาทครับ ชีวิตดีขึ้นหรือ ยังไงลองดูจาก การวิ่งมาตั้งแต่เริ่มต้นครับ ค่ารอบอะไรต่ออะไรดูซิว่าเขาจะตอบยังไงครับ มาพบกับ ชายคนนี้ครับเสี่ยโอครับ อยู่ข้างๆผมแล้วครับ นี่ครับเสี่ยโอครับ เป็นไงบ้างพี่โอ ขับแก๊ป
โอ้
อายอะไรอ่ะ เป็นไงบ้างขับแก๊ปดีไหม
ก็ดีครับผม
ดีอ่ะ
ดีครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้งานเงียบเหลือเกินครับ
วิ่งแถวไหนพี่
วิ่งเนี่ยบางนาอุดมสุขเนี่ยครับ
เหรอ พี่เหยียบขี้มาหรือเปล่าครับ อ้าวงานเด้งแล้ว เอ็กเพรสครับ แล้ว ได้ข่าวว่าเงินกู้เข้าได้เอาเปล่า
ก็เราไปนอนคิดอยู่ว่าจะเอาดีไหม
เหรอ
แต่ถ้าเอามาไว้เป็นสำรองก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
ได้ได้
สำรองไว้ใช้อะไรอ่ะก็วิ่งงานแล้วก็มีตังค์อยู่แล้ว
ก็เก็บไว้เป็นทุนสำรอง เอาให้มาก็เก็บไว้
เหรอ แล้วพี่โอวิ่งมากี่ปีแล้วพี่
สี่ปีครับผม
สี่ปี เป็นไงเป็นไงบ้างพี่
ใช่ครับ ก็แรกๆก็ดีมากเลยมาตอนนี้ก็ก็ดีนะแต่ว่ามันก็ รายได้ก็ลดลงไปหน่อย
ใช่เหรอส่วนมากพี่วิ่งอะไรเอ็กเพรสหรือว่า
วิ่งฟู้ดเอ็กเพรส
ใช่เหรอ
ตอนแรกวิ่งวินด้วยตอนนี้ปิดแล้ว
เหรอแล้วพี่ว่าอนาคต GrabFood จะเป็นไงบ้างพี่
อืมก็
ดูทรง
พอรับคนเยอะขึ้นนะก็ มันก็อย่างว่าแล้วมันก็แย่งงานกันแหละ
เหรอพี่ พี่แย่งสู้เขาไม่ได้หรือว่าเขาแย่งพี่
สงสัยจะแย่งสู้เขาไม่ได้อะไรหน่อย
<laughs> เออก็ประมาณนี้นะ
ครับ
อันนี้ได้เจอบุคคลครับนิรนามครับ ขับแก๊ปมาสี่ปีครับ
ไปสัมภาษณ์คนนั้น แต่เราไม่สล็อตแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้ามาสัมภาษณ์คนที่ ขับแก๊ปใหม่ๆหรือเปล่าว่าจะเป็นยังไง เนาะ เนี่ยผมก็อยู่กับพี่เขา ก็ลองสัมภาษณ์เขาดู เขาก็บอกว่าแต่ก่อนก็โอเคนะ แต่ตอนนี้ก็ รายได้ลดลงไปนิดนึง นิดนึงของเขาเท่าไหร่ไม่รู้เอาเดี๋ยวลองไปถามเขาอีกทีว่าวันหนึ่งเขาวิ่งประมาณกี่ตัว แล้วเขามีรายได้เท่าไหร่จากแต่ก่อนครับ ตอนนี้ เดี๋ยวแต่ก่อนวิ่งวันเท่าไหร่นะ
ก่อนผมก็วิ่งไม่เยอะผมก็วิ่งแค่วันละยี่สิบตัวเอง สิบห้าตัวยี่สิบตัวผมก็กลับบ้านแล้ว
แล้วทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็สิบห้าตัวเอาให้รอดก่อน
เหรอ <laughs> คัดงานหรือว่าไม่คัดระดับบิ๊กบิ๊กเงี้ย
ก็ก็มีคัดบ้างแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ แต่ก็เราที่ไปไหวอ่ะอันไหนเราไปไม่ได้เราก็ไม่เอาไง
เพราะน้ำมันแพงเนาะ
น้ำมันแพงด้วยตอนเนี้ย
อืมแล้วก็รถก็เยอะด้วยพักนี้
ใช่
อืม โอเคแล้วพี่
โอเคครับ
เด้งอีกแล้วงานเนี่ยเด้งดีจังเลยเออประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคราวหน้ามาสัมภาษณ์มือใหม่ดีกว่าที่เขา เพิ่งหัดวิ่งงาน ส่วนพี่โอเขาก็ลอยลำอยู่แล้ว วันละสิบประตัวเขาก็พออยู่ได้ของเขา โอเคครับเราไว้พบกันครับ มีเอ่อมีอะไรฝากถึงคนที่ขับใหม่ไหมพี่โอสักนิดนึง
ผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว <laughs> เดี๋ยวประสบการณ์มันก็สอนเองนะครับ
อืมยัง สู้ๆเนาะ
ได้ครับสู้ๆครับ
เอ่อส่งผิดส่งถูกก็เดี๋ยวก็ประสบการณ์ก็สอนเรานะ
ได้ได้ครับ
อืม นี่พี่โอเหยียบขี้ไปแน่เลยเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายสู้ๆครับพี่โอบอก